พุ่งลงมาสลับตีปุ๊บแล้วก็ใส่ปีกแล้วก็รีบพุ่งไปอีกแล้วก็สลับแล้วก็ตี แล้วก็รีบสลับไปปีกแล้วก็พุ่ง แล้วโอ้โห โอ้โหคนดู จะไปดูไกกิจมาเขาเพิ่งเล่น Minecraft ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนแต่เขาใช้ค้อนเมตรและปีกคู่ใจของเขาโคตรโหดผมที่เล่น Minecraft มาตั้งแต่เล็กๆเล่นมาหลายปีกูยังทำไม่เป็นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำดูนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราจะทำการบินขึ้นไปเนาะทุกคนเราจะทำการบินขึ้นไปแล้วก็สลับ Inventory นะครับทุกคนอ่าโอเคก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการบินกันไปฟึบเดี๋ยวเราลงฟึบ ใส่ปีกพุ่งลงป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่ปีกพุ่งลงเนี่ยใส่ปีกพุ่งลงแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเกาะใช่ป่ะโอเคปุ๊บ เออ นั่นแหละครับทุกคน เขาทำได้ยังไงอ่ะเราเราปีกพุ่งปุ๊บสับเกาะ ปุ๊บ เออ เปลี่ยนเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แค่ลอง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 อ่ะปุ๊บถ้าเราพุ่งพุ่งลงปุ๊บสลับปีกตี บิน บิ อืม เออไก่หงิดเป็นเอเรียน เล่นแป๊บเดียวทำเป็นเฮ้ยทำได้ยังไงวะ เอาใหม่ใหม่ใหม่ บินขึ้นไป พุ่งลงมา สลับเกาะตี พุ่ง ว้า โอเคไม่ยากไม่ยากเอ้ยไม่ยากไม่ยากแค่ฝึก reflex นิดหน่อยทุกคนอ่าฝึก reflex นิดหน่อยครับ พุ่งลงมาเปลี่ยนเกาะตี ฝนตกนะครับมันเลยทำไม่ได้นะทุกคนนะถ้าฝนไม่ตกทำเสร็จได้ไปแล้วเมื่อกี้เราจะพุ่งฟึบลงมาเปลี่ยนปึ๊บ มันไม่บินนะเออเราต้องกดบินด้วยเหรอโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าผมทำเป็นแล้วทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูฟึบบิน บินขึ้นไปฟึบแล้วพุ่งลงมา นี่ โอเคลืมกลางปีกโทษ เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยไม่ยากไม่ยากคนดู นี่ไงไม่ยากไม่ยาก เอ้ยโอ้โหเห็นไหมทำเป็นแล้วทำเป็นแล้วคนดูโคตรง่ายเลยโอ้โหโคตรง่ายกับผีแล้วครับผม นี่โอ้โห เฮ้ยตายจิพุทเอเรียนมันจะทำได้ยังไงวะเดี๋ยวขอโกงหน่อยแล้วกันนะทุกคน tick rate เอาไปที่สิบแล้วกันนะครับอ่า ให้เกมมัน slow หน่อยให้มีเวลาแบบตั้งสมาธินิดนึงนะครับผม โอเคเราจะพุ่งลงไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็สลับ ปุ๊บแล้วก็ใช้คอร์สตีโป๊ะแล้วก็อย่างงี้แล้วก็กางปีกแล้วก็พุ่งแล้วก็สลับแล้วก็ตีโป๊ะโอ้โหไม่ยากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ้าว อ่าแต่ว่ามันต้อง slow ไง ต้องทำให้เกม slow เลยถึงจะเล่นได้โอ้โหเฮ้ยผมเล่นมาเป็นปีผมยังทำไม่ได้เลยนะทุกคนกายหงิดเก่งจริงนะฮะ อุ้ยอ้าว ขนาดขี้โกงยังไม่ผ่านโอเคไม่เป็นไรบินขึ้นไปนะครับทุกคนบินขึ้นไป แล้วเราพุ่งลงมาสลับตีปุ๊บแล้วก็ใส่ปีกแล้วก็รีบพุ่งไปอีกแล้วก็สลับแล้วก็ตี แล้วก็รีบสลับไปปีกแล้วก็พุ่ง แล้วโอ้โห โอ้โหคนดู โอ้ยโคตรยากผมเห็นคลิปกายหงิดทำทำได้ยังไงวะ เอาเป็นสิบห้าแล้วกันเอาแบบเพิ่มความเร็วขึ้นนิดหนึ่งแล้วกันเนาะทุกคนเนาะอ่าเพิ่มเพิ่มความเร็วนิดหนึ่ง เผื่อแบบว่ามันจะดีกว่านี้นะฮะปึ๊บ ไม่ไงเราเราเริ่มทำเป็นแล้วไงอ่า นี่ เฮ้ยมันจะไปยากอะไรคนดูไม่ยากดีหว่าโอ้โหก็ไม่ได้ยากฝึกแป๊บเดียวก็เป็นแล้วถ้าใครคิดจะฝึกจริงๆนะคนดูนะโอ้โหโคตรง่ายเลยคนดูโคตรจะง่ายอ่ะ ผมว่าได้เห็นกายหงิด พี วี พี แน่นอนคนอื่นเขาเล่นเอามันกายหงิดเล่นเอาโหดเอาเทพโอ้โหเกินไปนะครับคุณกายหงิด โอ้ได้เห็นกายหงิดเล่นเบสบอลก็คงไม่เกินจริงอะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พุ่งลง เอาล่ะ เฮ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็วมากเลยนะคุณดูทำไปเล่นไป นี่ นี่ เฮ้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเกาะเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยแล้วทำไมเขาต้องสลับวะเอาเป็นแบบปีกพุ่งลงเลยไม่ได้เหรอ นั่นสิทุกคนทุกคนสงสัยไหมว่าเอาปีกพุ่งลงเลยได้ไหมอ่ะ โอเคครับผมเห็นแล้วทำไมถึงไม่เอาปีกพุ่งลงเลยนะฮะ โอเคมันมันไม่ อืมนั่นแหละตามนั้นครับทุกคน ผมกากเอง ไม่โทษใคร เออ โอเค <laughs> ไม่ไหวแล้วนี่พุ่งงี้เลยอ่ะ โอ้ โอ้สุดยอดเลยทำได้ไงวะ reflex โคตรเฮลโคตรโหดโคตรโหดโคตรตึงอ่ะ เอ้ยเปลี่ยนไม่ทันทุกคน เอาละครับผมมาดูปึ๊บปึ๊บ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ เออ <laughs> What the fuck โคตรยากทำเป็นเล่นไปนะครับอุ๊ย โคตรยากเลยนะครับทุกคน ต้องสติต้องสติตั้งสติเอาไว้ ว้า ตายทำได้ยังไง อย่างเรานะใช้คอนเมตกับแค่นี้ก็เกินพอแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยทำแบบนี้ก็เกินพอแล้วเนี่ยคุณดู เนี่ยอย่างเราใช้แค่นี้ครับผม <laughs> ทำทำได้ยังไงวะ ดูเนี่ยเราเล่นเป็นแค่นี้ครับทุกคนนี่นี่นี่ นี่แล้วเราก็จะรับ damage ด้วยการใช้อันนี้นะครับลงมาแบบนี้อ่านี่ก็นี่ก็โหดแล้วกายกิจทำได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องสีรองเท้ากันตกจากที่สูงกันทำ protection สี่เลย falling further สี่มา อาจจะต้องแบบว่ามีชุดเกราะดีหรือเปล่าชุดเกราะต้องดีๆอ่า อ้างไปเรื่อยเลยคนดู <laughs> ถ้าเราพุ่งลงมาแบบเปล่าๆเลยมันจะเป็นยังไงอะทุกคนมันมันจะเลยเป้าเห็นปะมันจะเล็งยากมากเลยอ๋อมันช้ามันช้านี่ไงเห็นปะ มันช้ามากทุกคน นะเราต้องแบบพุ่งขึ้นไป ลงฟึบแล้วก็ อ้าวตีไม่โดน หูยากว่ะกายเก่งว่ะคนดู โอ้โหกายเก่งเกิน ผมเล่น Minecraft มาตั้งหลายปียังทำไม่ได้เลย โอ้โห คนดูเดี๋ยวขออนุญาตกลับไป เวลาที่มันช้าๆเหมือนเดิมคืนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแบบช้าๆให้ทุกคนดูนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็จะทำการพุ่งลงไปนะครับเล็งเป้าก่อนเราพุ่งลงไปพอถึงระยะนี้ก็สลับเป็นเกาะดังนั้นเนี่ยใช้คอนเมตตีนะครับแล้วก็สลับเป็นปีก สลับเป็นปีกนะครับแล้วก็กด spacebar ย้ำๆนะครับให้มันบินแล้วก็พุ่งลงไปแล้วก็สลับเป็นปีกแล้วก็พุ่งลงไปแบบนี้นะครับ คือผมทำแบบเนี้ย <coughs> อุ้ย ยากนะยากนะถ้าไปเล่นไปนะ ห้าก็น่าจะน้อยเกินครับ ขึ้นไปข้างบนดูนะครับ ฟึบ อ้าว นี่ขนาดผมขี้โกงสโลเวลาในเกมแล้วผมยังทำไม่ได้เลยทุกคน นี่ไง ถ้าไม่สลับปีกเนี่ยไม่สลับเกาะไม่รู้มันเป็นยังไงนะเหมือนมันไม่ติดปะ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหคือยากนะยากทำไปเล่นไป กายงีดระดับตัวตึงยูทูบเบอร์ไหมครับอย่างผมยังทำไม่ได้เลยทุกคน ยอมครับผม อุ๊ยสลับไม่ติดครับมัน slow เกินไปหน่อยนะ โอ้โหโหดจัดเลยอะ โอ้โห กายงีดคุณทำได้ยังไง คุณเป็นเอเลี่ยนแล้ว โอ้โห คนดู อ่าโอเคครับทุกคน ก็คือเราเนี่ยทำไม่ได้ครับผม ฝึกวันนี้วันแรกนะ เออ แต่ไม่ใช่ว่าจะยอมแพ้หรอกนะครับผม เดี๋ยวไว้ปีหน้ามาฝึกกันต่อ <laughs> ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าเจอกันใหม่ครับผม โอ้โห บ้าปะเนี่ย เอเลี่ยนกายหงิดเบรนเอเลี่ยนทุกคน กายหงิดไม่ใช่มนุษย์นะครับทุกคนนะ นี่เห็นไหมถ้าเราไม่สลับเป็นเกาะ มันจะพุ่งลงแบบนี้เลยทุกคน โอเค เอาใหม่ ฟึบ อ่ะ เรา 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 เราเกาะลงกัน โอ้ย เลือกที่ลง เลือกที่ลง ปึ๊บ แล้วก็บิน โป๊ะ โอ้โห สลับไม่ไป เอาละ ผมจะเล็งตัวนั้น อ่า ไม่โดน โอเคครับผม รู้เรื่อง ผมเห็นอะไรอะผมเห็นเหยื่อ ผมเห็นเหยื่อทุกคน เดี๋ยวผมเห็นเหยื่อ นี่ แล้วก็บิน อ้า ไม่โดน ยาก เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมมาฝึกใหม่แล้วกันนะ เผื่อได้มีคนสอนเทคนิคดีๆให้ผมนะครับ ก็ใครที่รู้ว่าเราเนี่ยต้องเอ่อต้องทำยังไงนะครับผม เซียนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตุ่มให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอชม วู้